เมื่อกลุ่มโจรโฉดปะทะโจรโฉดกว่า นี่คือ key point ของเรื่องนี้เลยครับ พวกเรามากัน 5 คน แต่ไปไปมามาทำไมเพิ่มเป็น 6 คนได้ แถมคนที่ 6 ดูเหมือนจะเป็นสิ่งลี้ลับซะด้วยนะ นี่เป็นเรื่องราวของกลุ่มโจร 5 คนครับ เจ้าพวกเนี้ยเพิ่งปฏิบัติการอะไรบางอย่างเสร็จ แล้วกำลังจะหนี แต่ดันเจอพายุแล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถตกเขา แต่โชคดีพวกโจรไม่ได้เสียชีวิตทั้งหมด คนที่อาการหนักถึงตายมีเพียงคนเดียว ส่วนคนที่เหลือโชคดีซ้ำสองอีกเพราะได้ชาวบ้านมาช่วยไว้ แล้วก็พาไปยังบ้านพัก บ้านพักที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าเขากลิ่นไม่ค่อยดีแล้วครับ พวกโจรก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดแต่ว่าจะรอให้พายุสงบ แล้วค่อยหาทางหนีต่อ แต่ทุกคนน่าจะได้กลิ่นแปลกๆ ตั้งแต่ที่มันเป็นบ้านที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าเขาแล้วใช่ไหมครับ ต้องเดาออกแหละว่าอีบ้านนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ พวกโจรถูกวางยาสลบและจับตัวไว้ โดยชาวบ้านแปลกประหลาด2คนนั่นแหละครับ แต่นั้นยังไม่ใช่จุดพีคเพราะดูตามพล็อตเรื่องแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเอาตัวรอดกันจนได้ แต่ว่า พวกเขานับพวกของตัวเองที่ถูกจับไว้ได้5คน อ้าว แล้วอีหนึ่งศพที่นอนตายแหงแก่อยู่นั่น มันก็พวกเรานะ ความบันเทิงมันเริ่มตรงนี้แหละครับ คนที่6โผล่มาจากไหนทำไมไม่มีใครเอะใจทำไมไม่มีใครรู้ ส่วนถ้าทุกคนอยากเข้าร่วมมหกรรมแห่งการเดายากครั้งนี้ ก็ต้องไปตามกันต่อในเล่มแล้วครับ สนุกยาวตลอดทั้งเล่มครับเล่มนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเลือดสาดประลองไหวพริบหลอกลวงตลบตะแลงกันยาวๆไป ก็มีข้อแนะนำนิดนึงครับ คือเรื่องเนี้ยมันจบแบบปลายเปิด คือจบแบบให้ไปคิดต่อ แต่มันเป็นปลายเปิดที่อีหยังวะมากๆ คือเหมือนแบบเล่นใหญ่มาทั้งเรื่อง แล้วก็ตัดจบเหมือนคนเขียนง่วงนอนแล้วก็เลยตัดจบแบบเนี้ย แต่ถ้าใครชอบการจบแบบปลายเปิดที่ให้ไปคิดต่อแบบนี้ เรื่องนี้ก็เรียกว่า the best ได้เลยนะครับ ก็ลองหามาอ่านกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ